เนื้อหนาเส้นใยเหนียวนุ่ม สีเหลืองรสชาติหอมหวาน กลิ่นไม่ฉุน เมล็ดลีบ ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่คืออัตลักษณ์ของทุเรียนจากจังหวัดชุมพรค่ะ จังหวัดชุมพรมีพื้นที่ปลูกทุเรียนกว่า 240,000 ไร่ ผลผลิตมากกว่า 300,000 ตันต่อปี และยังเป็นตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำภาคใต้อีกด้วย ซึ่งผลผลิตต่างๆจากภาคใต้ทั้งหมดจะมารวมกันที่ชุมพรสำหรับเป็นตลาดกลางเพื่อการจัดส่งต่อไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม เป็นฤดูกาลผลไม้ของภาคใต้ โดยเฉพาะทุเรียน โดยจังหวัดชุมพรถือเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่สำคัญของประเทศนั่นเองค่ะ
ทุเรียนชุมพรถือว่าเราเป็นปลูกในแหล่งที่มีดินอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูง แล้วก็เราขนาบด้วยสองฝั่งทะเลทั้งอันดามันและอ่าวไทย ทุเรียนของชุมพรเราปลูกมากที่สุดที่อำเภอท่าแซะประมาณ 50,000 กว่าไร่นะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นทางโซนของสวี และอำเภออื่นก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าไร่ ก็รวมแล้วก็ประมาณ 240,000 ไร่ครับ
ค่ะ อย่างนี้ปลูกอยู่ทั้งหมดประมาณกี่สายพันธุ์คะ
ทุเรียนที่ปลูกเพื่อการส่งออกเนี่ยของชุมพรจะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ แล้วก็จะมีพวกก้านยาวไม่มากนะครับ ก้านยาวจะเป็นตลาดภายในประเทศ แล้วก็ในของทุเรียนชุมพรเองเนี่ยเรามีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยผลิตตามแนวทางเกษตรดีที่เหมาะสมหรือที่เรียกว่า GAP ซึ่งเป็นแนวทางที่ทั้งตัวเกษตรกรเองต้องปลอดภัย และผู้บริโภค ก็ปลอดภัยด้วย สภาพแวดล้อมก็ไม่เสียหาย
ค่ะ
หน่วยงานที่เข้ามารับรองคือกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้มีการผลักดันในเรื่องของการจดทะเบียน GI ด้วยไหมคะ
ทุเรียนของชุมพรเราอยู่ในแหล่งที่มีดินอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เนื้อทุเรียนมีความเข้มข้น
ค่ะ
มีความมันหวาน รสชาติกลมกล่อม ก็เลยผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการจด GI ซึ่งดำเนินการปีนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าจะคงจะสำเร็จในอีกไม่นาน แล้วก็ในส่วนของปีนี้เนี่ยเราได้เอาองค์ความรู้จากเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำเป็นตำราทุเรียนชุมพร
ค่ะ
ซึ่งได้ดำเนินการแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่เกษตรกรรายอื่น ให้มีขีดความสามารถในการผลิตทุเรียนให้ได้มีประสิทธิภาพมีคุณภาพ เพื่อทำให้ทุเรียนของชุมพรมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะก็ถือว่ากรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็หลายหน่วยงานนะคะได้เข้ามาร่วมมือกันเพื่อทำให้เวลาที่คนนึกถึงจังหวัดชุมพรเนี่ยจะนึกถึงผลไม้อัตลักษณ์ไทยอย่างทุเรียนนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณคุณธีรศักดิ์มากนะคะ อยากจะทราบถึงเทคนิคการดูแลยังไงให้ได้ทุเรียนพรีเมียมค่ะ
ครับการทำทุเรียนพรีเมียมนะครับเราก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การ ฟื้นและก็ดูแลต้นนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเลยคือหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจำเป็นต้องทำการตัดแต่ง เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยและก็ฟื้นต้นนะครับถ้าต้นไม่มีความสมบูรณ์เนี่ยลูกทุเรียนเราก็ไม่มีความสมบูรณ์เช่นกันนะครับการทำทุเรียนพรีเมียมเนี่ยก็1ต้องไม่เป็นโรคนะครับเราก็จำเป็นต้องดูแลตั้งแต่เรื่องการจดวันบันทึกแล้วก็เรื่องการใช้สารเคมีตามกฎเกณฑ์ที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดนะครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นคือต้องมีการจดบันทึกตลอดเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับทุกอย่างมีการจดบันทึกครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้ช่องทางการขายของทุเรียนจากสวนนี้เนี่ย
ครับ
ไปขายที่ไหนยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยนะครับทุเรียนที่นี่คือทำเพื่อการส่งออกก็คือส่งให้กับพ่อค้าหรือล้งนะครับในการแพ็คลงกล่องแล้วก็ส่งออกหลักๆก็เป็นประเทศจีนแล้วก็เวียดนามฮ่องกงญี่ปุ่นแต่มีในปริมาณที่ไม่เยอะมากครับผมแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็เป็นทุเรียนตกเกรดตกไซส์ที่ไม่สามารถส่งออกได้นะครับอาจจะมีตำหนิที่เปลือกอาจจะลูกเล็กเกินไปนะครับก็จะอยู่1ตลาดภายในก็อาจจะเป็นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ตอนนี้ยอดนิยมของเกษตรกรคือตลาดออนไลน์ ครับผมก็
มีการเข้ามาทำออนไลน์แล้วด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ในเรื่องของระยะเวลาการตัดเขาบอกว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความสุกด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
การตัดเพื่อการส่งออกก็อยู่ 75% 80% นะครับไม่ใช่ทุเรียนอ่อนแน่นอนครับผมก็เป็นไปตามหลักวิชาการของกรมส่งเสริมการเกษตรก็คือมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ 32% แน่นอนครับ
ค่ะอย่างนี้พูดมาเยอะแล้วอยากจะเห็นว่าวิธีการตัดทุเรียนพรีเมียมเนี่ยทำยังไง
ได้ครับ
น้องบางสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
นี่เลยค่ะทุเรียนพรีเมียมตัดสดๆจากต้นเลยนะคะถ้าใครอยากมากินทุเรียนอร่อยๆแบบนี้ต้องมาที่จังหวัดชุมพรค่ะบ๊ายบาย